รู้หรือไม่โรคสมองเสื่อมไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป ผมได้ติดตามรายการโทรทัศน์ของญี่ปุ่น Medical Frontiers จากสถานี เอช เค World Japan ที่น่าสนใจมากๆเกี่ยวกับเรื่อง Dementia Long Term Study Reviews New Findings เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาครับ และอยากจะมาแบ่งปันข้อมูลดีๆนี้ให้กับทุกท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สูงวัย รวมถึงผมด้วยที่ต้องการมีชีวิตบั้นปลายที่สดใสห่างไกลจากโรคสมองเสื่อมครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่าข้อมูลที่นำมาเล่าสู่กันฟังนี้ ไม่ใช่เรื่องใหม่ซะทีเดียว เพราะมีการอ้างอิงงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ถึงอย่างนั้นข้อมูลเหล่านี้ก็ยังคงมีประโยชน์อย่างยิ่งในการนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อลดความเสี่ยงในการเป็นโรคสมองเสื่อมได้ครับ สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากๆคือแหล่งข้อมูลหลักที่ใช้ในการวิจัยนี้มาจากเมืองเล็กๆที่ชื่อว่าฮิซายามะ ฮิเซอามะ ในประเทศญี่ปุ่น เมืองนี้มีประชากรเพียง เก้าพันสามร้อยห้าสิบห้า คนเท่านั้นเองครับ ตั้งอยู่ใกล้ๆกับเมืองฟุกุโอกะ ฟุกุโอกะ ที่มีประชากรประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านคนบนเกาะคิวชู แต่ทำไมเมืองเล็กๆแห่งนี้ถึงมีความสำคัญในวงการวิชาการขนาดนี้ นั่นก็เพราะว่าเมืองฮิซายามะได้ทำการเก็บข้อมูลด้านสุขภาพของประชากรอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสาม หรือกว่า หกสิบห้า ปีที่ผ่านมาแล้ว ข้อมูลเหล่านี้มีความละเอียดและครบถ้วนมากๆ ซึ่งเป็นผลมาจากการทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิด ระหว่างเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น ประชาชนในเมือง และทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยคิวชู ในช่วงแรกนั้นเป้าหมายหลักของการเก็บข้อมูลคือการศึกษาหาสาเหตุของการเสียชีวิตจากภาวะสมองขาดเลือด สโตรก และในปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ก็ได้ข้อสรุปว่าสาเหตุหลักคือภาวะความดันโลหิตสูงครับ แต่แล้วเรื่องราวก็พลิกผัน ข้อมูลสุขภาพที่มีอยู่อย่างมากมายทำให้สามารถนำมาวิจัยในเรื่องอื่นๆ ได้อีกมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่อง ภาวะสมองเสื่อม ซึ่งเป็นโรคที่กำลังเป็นปัญหาสำคัญในสังคมผู้สูงอายุทั่วโลก ถ้าเปรียบเทียบกับประเทศไทยนะครับ ญี่ปุ่น เริ่มเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มตัวตั้งแต่ประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และค่ามัธยฐานของอายุ Median Age ของประชากรญี่ปุ่นในปัจจุบันคือ ห้าสิบ ปี ในขณะที่ค่ามัธยฐานของประชากรไทย อยู่ที่ สี่สิบ ปี และประเทศไทย เพิ่งจะเริ่มมีจำนวนประชากรลดลงเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือช้ากว่าญี่ปุ่น ถึง ยี่สิบห้า ปีเลยทีเดียวครับ เมืองฮิซายามะให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพของประชาชนมากๆ โดยให้ประชาชนที่มีอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปสามารถเข้ารับการตรวจสุขภาพได้ฟรีปีละครั้ง ซึ่งในช่วงแรกก็ไม่ได้มีคนให้ความสนใจมากนัก แต่ด้วยความมุ่งมั่นของเจ้าหน้าที่สาธารณสุข และนักวิจัยพวกเขาได้ลงพื้นที่ไปพบปะพูดคุยกับชาวบ้านเชิญชวนให้เข้ารับการตรวจสุขภาพอย่างสม่ำเสมอจนได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านเป็นอย่างดีทำให้มีข้อมูลสุขภาพที่ยาวนาน และมีคุณภาพสูงจนสามารถนำมาใช้ในการวิจัยที่สำคัญได้ครับ แล้วงานวิจัยที่น่าสนใจคืออะไร ผมขอหยิบยกงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสาร American Geriatric Society เมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เรื่อง To Loss and Risk in the Community The Hisayama Study งานวิจัยนี้ได้ติดตามผู้สูงอายุ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหก คนที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเป็นระยะเวลา ห้า ปี ผลการวิจัยพบว่ามีผู้ป่วยโรคสมองเสื่อมถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ คน คิดเป็น สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยแบ่งเป็นโรคอัลไซเมอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คน คิดเป็น แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และภาวะสมองเสื่อมจากหลอดเลือด สี่สิบสอง คน คิดเป็น สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นคืออะไร นักวิจัยได้แบ่งกลุ่มผู้สูงอายุออกเป็น สี่ กลุ่มตามจำนวนฟันที่มีอยู่ในปากดังนี้ครับ กลุ่มที่หนึ่ง มีฟัน ยี่สิบ ซี่ขึ้นไป กลุ่มที่สอง มีฟัน สิบถึงสิบเก้า ซี่ กลุ่มที่สาม มีฟัน หนึ่งถึงเก้า ซี่ กลุ่มที่สี่ ไม่มีฟันเหลือเลย ผลการวิจัยพบว่าผู้ที่มีฟัน ยี่สิบ ซี่ขึ้นไปมีความเสี่ยงในการเป็นโรคสมองเสื่อมน้อยที่สุด ในขณะที่ผู้ที่มีฟัน เก้า ซี่หรือน้อยกว่ามีความเสี่ยงสูงกว่าถึง หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เหตุผลที่น่าจะเป็นไปได้คือการเคี้ยวอาหาร ช่วยกระตุ้นให้เลือดไปเลี้ยงสมองมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณฮิปโปแคมปัส ซึ่งเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้และความจำนอกจากนี้การไม่มีฟันทำให้ไม่สามารถรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ได้เพียงพอเช่นโปรตีนและผักผลไม้ ซึ่งงานวิจัยพบว่าการบริโภคโปรตีนจากพืชและผักผลไม้ ในปริมาณมากช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคสมองเสื่อมได้ และสุดท้ายคือปัญหาฟันผุและเชื้อโรคในช่องปากอาจนำไปสู่ภาวะอักเสบเรื้อรัง ซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคสมองเสื่อมได้ จากผลการวิจัยนี้เองรัฐบาลญี่ปุ่น จึงได้ส่งเสริมการดูแลสุขภาพช่องปากอย่างจริงจัง โดยมีเป้าหมาย ให้ประชาชนมีฟันอย่างน้อย ยี่สิบ ซี่เมื่ออายุ แปดสิบ ปีหรือที่เรียกว่าโครงการ แปดศูนย์สองศูนย์ ครับ แล้วคุณผู้อ่านคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้บ้างครับ คุณคิดว่าการดูแลสุขภาพช่องปากมีความสำคัญต่อสุขภาพสมองจริงหรือไม่ มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ